ไปดูในเรื่องของบัตรทอง 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว
ครับ
ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้จะใช้ได้ครอบคลุมทั่วประเทศ
โอ้ครบแล้วเหรอ
นะครับ อันนี้ถือเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลเลย
อืมเพราะว่าทำเป็นเฟสเป็นเฟสเป็นเฟสมาเรื่อยๆวันนี้คือครบแล้วนะคุณต้น
ใช่ ก่อนหน้านี้เนี่ยทำมาแล้วสามเฟส
อืม
ครอบคลุม สี่สิบหก จังหวัดรวมทั้งกรุงเทพ
โอ้โห
และ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขจะ
อืม
เรียกว่าจัดงานใหญ่เลยแล้วก็จะเชิญท่านนายกแพทองธารชินวัตรกดปุ่ม
ครับ
Kick Off
อืม
นะครับบัตร 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวครอบคลุมทั่วประเทศ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้เรียกว่าจัดงานใหญ่ที่ทำเนียบเดี๋ยวมีถ่ายทอดสดทาง
อืม
เอ็น บี ที ของเราด้วย
ครับ
นะครับท่านรับชมได้เลยนะครับถือว่าเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพและการให้บริการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ใช้สิทธิ์บัตร
อืม
30 บาทได้อย่างสะดวกรวดเร็วและคล่องตัวมากขึ้น
อืม
อันนี้ถือว่าดีมากๆเลย
โอ้โหจริงๆว่าตามตรงนะรู้สึกจะสตาร์ทช่วงมกรานะ
ครับ
ยังไม่ครบปีดีด้วยนะ <laughs> โอเคเลย
ใช่ ถือว่าเร็วนะเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมันต้องเชื่อมโยงข้อมูลทั้งตัวพี่น้องประชาชน
เร็วเร็วค่อนข้างเร็วเลย อืม โอ้โห
สถานพยาบาลต่างๆและปัจจุบันเนี่ยบัตร
ครับ
30 บาทเนี่ยใช้ได้กับสถานพยาบาลของเอกชนบางแห่งด้วย
ใช่
คลินิกเอกชนบางแห่งใช้ได้นะเขาเชื่อมข้อมูลกันอยู่
ครับ อือฮึ
ท่านไปดูป้ายเลยถ้ามีป้ายคำว่า 30 บาทรักษาทุกที่ บัตรประชาชนใบเดียวไปใช้บริการได้เลย
อือฮึ แหม ครอบคลุมนะครับ
สะดวกเลย
สะดวกสบายนะครับ
ครับ